สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็ง ซุปแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ ทำครึ่ง ขาวครึ่งนะครับ มีทำลายให้นะครับ คมยาวสิบเอ็ดนิ้วครับ ด้ามจะยาวห้านิ้วพอดีนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่แดงนะครับ พกพาไปไร่ไปสวนไปป่านะครับ ท่านใดสนใจติดตามโทรมาได้นะครับ สันทนาแปดมิลนะครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ มีเจาะรูให้นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันหนาแปดมิล กว้างสองมิลครึ่ง ด้ามยาวห้านิ้วพอดีนะครับ ไม้ประดู่แดง ขออนุญาตไม่ฟันไม้นะครับ เรารับประกันเรื่องคมทนนะครับ เราเจ็บเจ็บข้อมือแล้วครับ รีวิวทุกวัน ขอบคุณครับ